สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนพ้องน้องพี่นะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะพี่เอวาจะพามาทำเมนูกล้วยๆนะคะอีกหนึ่งเมนูค่ะ นั่นก็คือกล้วยน้ำว้าเชื่อมแดงนะคะ ซึ่งจะเป็นวิธีทำที่ง่ายมากและไม่ต้องพึ่งน้ำปูนใสเลยค่ะ มาดูวิธีทำกันค่ะและมีส่วนผสมอะไรบ้าง น้ำเปล่า 1,200 มิลลิลิตร น้ำตาลทรายแดง 200 กรัม น้ำตาลมะพร้าว 150 กรัม เกลือ 1 ช้อนชาสำหรับแช่กล้วย แล้วก็ 1 ช้อนชาสำหรับเชื่อมนะคะ แล้วก็มะนาว 1 ลูก กล้วยสุกหาม 12 ลูกหรือ 1 หวีนะคะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มด้วยนะคะ เอาน้ำมาแล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ จากนั้นก็ บีบมะนาวลงซีกหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็มาปอกเปลือกของกล้วยกันค่ะ จะสังเกตว่าสีกล้วยนะคะจะออกเขียวๆเหลืองๆนะคะจะไม่ได้สุกมากนะคะ ค่ะเมื่อปอกแล้วนะคะ เราก็จะผ่าครึ่งลูก ตามยาว1ครั้งแล้วก็ครึ่งลูก แนวนอน1ครั้งนะคะ ก็จะได้4ชิ้นค่ะหรือว่าคุณจะสะดวกทั้งลูกก็ได้นะคะหรือไม่ก็ผ่าครึ่งซีกก็ได้นะคะหรือว่า หั่นเป็นแว่นก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะคะ จากนั้นเราก็ ไปตั้งน้ำนะคะ โดยใช้น้ำ 1,200 มิลลิลิตร จากนั้น เราก็นำใบเตยสัก3ใบนะคะมาขยี้แล้วก็ มัดเป็นปม เอาไปต้มกับน้ำนะคะ จากนั้นเราก็เอากล้วยที่แช่น้ำเกลือกับน้ำมะนาวไว้นะคะซึ่งเราจะแช่ไว้สักประมาณ 10-15 นาทีค่ะ จากนั้นเราก็ เอาลงไปต้มนะคะ โดยที่เราไม่ต้องล้างน้ำเกลือและน้ำมะนาวออกนะคะ เราก็ สงจากน้ำแล้วก็เอาลงหม้อได้เลยค่ะ เมื่อต้มจนน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่เกลือค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป น้ำตาลมะพร้าวตามไปค่ะ จากนั้นก็รอให้น้ำเดือดแล้วก็น้ำตาลละลายนะคะ จากนั้นถ้าเมื่อเห็นว่า กล้วยเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เราก็นำมะนาวมาอีกซีกนึงค่ะ ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้ เราจะใส่น้ำมะนาวเพื่อ ป้องกันไม่ให้น้ำตาลตกสะเก็ดนะคะ ตกผลึกนะคะ ค่ะ กล้วยของเราที่ได้มาก็จะ เหนียวหนึบแล้วก็น้ำตาลไม่ตกผลึกนะคะ สวยสีสวยน่ารับทานค่ะ จากนั้นเราก็ต้มไปด้วยไฟปานกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ เมื่อน้ำเริ่มงวดเราก็จะลดไฟเป็นไฟอ่อนนะคะ เมื่อได้สีตามที่ต้องการแล้ว ก็ปิดเตาแล้วก็ ยกออกจากเตาได้เลยค่ะ จะเห็นว่า สีสันสวยงามค่ะ ค่ะเดี๋ยวจัดใส่จานเลยค่ะ โอเคค่ะผลงานน่ารับประทานไหมคะ สีสันก็สวยงามดีค่ะ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ รสชาติจะออกหวานอมเปรี้ยวนะคะ ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าหวานโดดนะคะ จะออกหวานอมเปรี้ยวโอเคเลยค่ะ รสชาติดีมาก ลองเอาไปทำทานดูนะคะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครดูแล้วชื่นชอบ ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้พี่เอวาด้วยนะคะ เอวา Health Story เมนูง่ายๆ ทำกินทำขายกับพี่เอวาค่ะ ต่อมาเรามาดูการคำนวณ การตั้งราคาขายกันค่ะ สำหรับคนที่ต้องการนำไปขายนะคะ โดยเราก็จะมาคำนวณหาต้นทุนต่อชิ้นกันก่อนนะคะ ซึ่งเราก็นำส่วนผสมทั้งหมดที่เราซื้อมานะคะ มาคำนวณ อย่างเช่นน้ำตาลทรายแดงกิโลละ 30 บาท เราก็จะหาต้นทุนต่อกรัม ก็ได้เท่ากับ 30 หารด้วย 1,000 ก็จะได้ 0.03 ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาหาต้นทุนเป็นบาท ก็โดยการเอาต้นทุนต่อกรัม ไปคูณด้วยจำนวนที่ใช้ก็จะได้ 0.03 คูณ 200 ก็จะได้ต้นทุนเป็นบาทคือ 6 บาทนะคะ ส่วนผสมอื่นๆก็คำนวณเหมือนกันค่ะ ส่วนผสมที่มีจำนวนน้อย 1 ช้อนชา ครึ่งช้อนชาพวกนี้นะคะ ให้เราคิดเป็น 1 บาทไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็เอาต้นทุนเป็นบาทมารวมกันนะคะ เป็นต้นทุนรวมเท่ากับ 13 บาทค่ะ จากนั้นเราก็คำนวณหาต้นทุนแฝงโดยการเอา 13 ไปบวกด้วย 30% นะคะ ก็จะได้ 16.9 บาทค่ะ จากนั้นเราก็จะมาคำนวณหาต้นทุนต่อชิ้นกันนะคะ โดยนำจำนวนชิ้นที่ทำได้จะมี 48 ชิ้นนะคะ เราก็นำไปหาร 16.9 นะคะ ก็จะได้ 0.352 บาทนะคะ อันนี้คือราคาต่อชิ้นนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 เราก็มาคำนวณหาการตั้งราคาขายกันต่อเลยค่ะ โดยนำต้นทุนต่อชิ้นนะคะ 0.352 ไปบวกด้วยกำไรที่เราต้องการนะคะ ในที่นี้ 200% ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ 1.056 นะคะ ซึ่งสรุปแล้วราคาที่เราสามารถขายได้ก็คือ ชิ้นละ 1 บาทหรือ 2 บาทก็ได้นะคะ แล้วแต่พื้นที่ที่เรานำลงไปขายค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ เอวา Health Story เมนูง่ายๆ ทำกินทำขายกับพี่เอวาค่ะ